สวัสดีพี่น้อง ครับ FC ที่รับชมช่องชาติชายพาลุยครับ วันนี้ก็อยู่กับป๋าเบิ่มเราครับทีมงานทอผสมทรัพย์เนาะ หลังจากกินข้าวเที่ยงแล้วครับ ฝนก็จะมาพี่น้องเร่งมือครับตอนนี้ ลงบนใหม่ครับ กำลังปีกตามกันครับผม ลงบนใหม่นะครับ นี่ถ่ายจากในรถผมนะครับ ผมขับรถดานะครับถ่ายด้วยครับผมครับถ่ายด้วย ถ้าวันไหนผมได้ดันดินหรือว่า ไปเทงานแบบผมได้ขับรถไถก็จะจ้างคนขับหกล้อนะ ได้มี โอกาสถ่ายทำเลยเนาะ ช่วงนี้ก็ขับเองถ่ายเองครับ ทำงานด้วยครับ กินด้วยถ่ายด้วยครับผม ครับ
ยังง่วม
ทางอย่างงวมเลย